The magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air, allez, allez, allez.
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM อีกเช่นเคยครับวันนี้มาอยู่ในช่วงรีวิวเวลตันครับวันนี้ก็มาตามจากเสียงโหวตที่ให้โหวตไปนะครับก็เป็น DKR ครับชนะโหวตมาครับ ก็ที่ให้โหวตใน Facebook ก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเวลตันคนนี้นะครับเป็นดาบิด เดเคอาครับผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาดูประวัติของเขาครับ อายุปีนี้เข้าหลัก 30 ไปแล้วครับ แต่สูง 193 นะครับถนัดเท้าขวาครับ โอตันในการ์ดนี้ 94 ครับหรือว่าตัน 21 ในการ์ด Featured Player จาก Club selection Manchester United นะครับ ก็เป็นนักเตะสัญชาติสเปนนะครับ ก็ เป็น นักเตะเล่นให้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในลีกอังกฤษพรีเมียร์ลีก ก็อยู่ในลีกอังกฤษนะครับ มาดูความสามารถของเขาครับ การวางบอลยาวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่ที่ 76 นะครับ ใช้หัวก็ 75 ครับ kicking power ยิงแรง เตะแรงก็ 80 ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กระโดดก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ 93 แล้วก็ skill ผู้รักษาประตู การเคลียร์บอล การตัดบอล ถือว่าดีหมดเลยนะครับ ทั้ง 5 skill ของผู้รักษาประตูครับ ก็ใช้ได้ครับ skill ของเขาก็ ถือว่าเป็นนักเตะที่วางบอลยาวได้นะครับ เป็นผู้รักษาประตูที่วางบอลยาว ตัดบอลดีครับคนนี้ กระโดดก็ดีครับ ลูกสูงๆเขาได้หมดเลยครับคนนี้ ไปหามาใช้กันได้ครับสำหรับดาวิด เดเคอา เรียบร้อยครับ คลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Ah ouais, Magic System. Ah, ça change pas. Ah, Shaoki avec Red One. Est-ce que ça va? Ça va pas. On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens, seul Pédigo. On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens.